สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ลูกจ้างกระทรวงสาธารณสุขจ่อฟ้องศาล ฝ่ายบัญชีพลาดจ่ายเงินเดือนเกิน ห้า ปี ทนายชี้ไม่คืนไม่ผิด เฟซบุ๊กเพจหมออนามัยขี้ mouth มีการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับกรณีกระทรวงสาธารณสุข หรือสธ.เรียกเงินเดือนเกินสิทธิ์คืน ในกลุ่มพนักงานราชการและลูกจ้างชั่วคราว ที่ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการก่อนวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนละประมาณ สองหมื่น บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งมาจากการทำบัญชีเงินเดือนผิดพลาด จนได้รับเงินเดือนเกินสิทธิ์มาถึง ห้า ปี มีการเรียกเงินเดือนเกินสิทธิ์คืนในหลายพื้นที่ โดยเรียกร้องว่าคนเกี่ยวข้องที่ทำเงินเดือนผิดพลาด ทั้งในกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานคณะกรรมการข้าราชพลเรือน กรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลัง ต้องมีส่วนรับผิดชอบในกรณีนี้หรือไม่ โดยนายริสกี เลขาธิการชมรมนักวิชาการสาธารณสุขประเทศไทย และเลขาธิการสมาพันธ์บุคลากรสาธารณสุขชายแดนใต้เปิดเผยว่า เป็นความผิดพลาดของใครยังระบุไม่ได้ ปัญหาก็คือ ระบบตรงนี้ผิดพลาดมาได้อย่างไรถึง ห้า ปี แล้วการเรียกเงินคืนจำนวนสูงถึง เก้าหมื่น กว่าบาท ในขณะที่วงเงินต่ำที่สุด หนึ่งพัน กว่าบาท แต่เงินเดือนน้องๆกลุ่มนี้เป็นข้าราชการใหม่ ได้เงินเดือน สองหมื่น กว่าบาท หน่วยงานจะเรียกคืนอย่างไร ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อค่าใช้จ่าย และชีวิตประจำวันของคนกลุ่มนี้ และจะแก้ไขอย่างไร เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของน้องๆ ที่ได้รับเงินเดือนเกิน ต้องไปตรวจสอบว่าเกิดจากอะไร ในอนาคตจะได้ป้องกันเหตุนี้ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นได้บั่นทอนจิตใจของคนทำงาน คิดว่าเรื่องนี้ต้องแก้ไขที่ถูกจุด จะเรียกเงินคืนอย่างไรไม่ให้เกิดผลกระทบ และจะเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรอีกด้วย นายรณณรงค์แก้วเพชรทนายความเปิดเผยว่า คดีนี้ตนเป็นคนฟ้องที่ศาลปกครองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีแนวคำตัดสินศาลปกครองสูงสุด เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระบุว่า การที่ข้าราชการหรือลูกจ้างทั่วไป ที่รับเงินเดือนเกินมาโดยสุจริตไม่ต้องคืนเงิน ยกเว้นแต่พนักงานที่รับเงินเดือนเกินนั้น มีหน้าที่ในการจัดบัญชีเอง ซึ่งถือเป็นคำสั่งที่สิ้นสุดแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากอมรินทร์ทีวี อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ